วงในเผยปมที่3สาเหตุนัทมีเรียเลิกอั้มอธิชาติบุคคลที่3เกินจะควบคุม โดยล่าสุดนัทมีเรียให้สัมภาษณ์ว่าแล้วแต่ใครจะคิดตีความห้ามความคิดใครไม่ได้ ถ้าให้พูดวันนี้นัทขอแจ้งยุติความสัมพันธ์กับอั้มอธิชาติหมายถึงในฐานะสามีภรรยาเหลือแค่เพื่อนที่ดีต่อกันแต่ไม่ขอบอกเหตุผล ชีวิตคู่มีหลายปัจจัย เราได้พูดคุยตกลงกันแล้วจบลงด้วยดีแต่ไม่ขอลงรายละเอียดเป็นเรื่องของคนสองคน ส่วนเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นได้สักพักแล้ว ความรู้สึกที่แฟนๆให้กำลังใจนัทเห็นถึงความรักความห่วงใย ส่วนใหญ่จะส่งแต่สิ่งดีๆให้ขอบคุณจริงๆถูกโยงถึงบุคคลที่3มันเกินที่นัทจะควบคุมนัทเข้าใจในทุกๆสถานการณ์มันเป็นธรรมดาที่คนจะตีความเอาเป็นว่านัทไม่ขอลงรายละเอียดเอาเป็นว่านัทตกลงกับอั้มแล้วคือเราพูดคุยกันแล้ว เรื่องหย่าประเด็นหย่าไม่ได้หย่าค่ะเพราะไม่ได้จดทะเบียนกัน ส่วนแหวนแต่งงาน วงข้างในเป็นของคุณพ่อคุณแม่ท่านแต่งงานตอนอายุ27ซึ่งตอนนี้แหวนก็มีอายุ50ปีแล้ว อีกวงคือวงกลางเป็นของนัทเองซื้อเองตอนอายุ20กว่าๆที่นัทซื้อเองวงแรกเป็นแหวนที่มีความทรงจำที่ดีแหวนพ่อแม่ลูกส่วนอีกข้างหนึ่งเป็นแหวนแต่งงานของคุณปู่คุณย่ามันคือแหวนที่ดีนึกแล้วอบอุ่นใจ ประเด็นโพสต์ภาพขาวดำ นัทชอบอยู่แล้วเป็นภาพอาร์ตเป็นภาพที่เราถ่ายตอนไปเที่ยวต่างประเทศเป็นมุมมองแปลกๆมันไม่มีนัยยะใดทั้งสิ้น แต่คงอยู่ในช่วงนั้นพอดียืนยันไม่มีอะไรที่จะเศร้า เราแค่อยากใช้ชีวิตตามปกติ ส่วนข้อความนัทชอบเขียนอะไรที่เป็นนัยยะให้คนคิด เป็นปรัชญามุมมองย้อนดูได้นัทเป็นแบบนี้มา10 ปีแล้ว ไม่คิดว่าจะตีความกันแต่ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ สภาพจิตใจตอนนี้มีความสุขทั้งกายทั้งใจ นัทโชคดีมีคนรอบข้างที่ดี มองอะไรง่ายๆมองบวกแต่ไม่ได้โลกสวย นัทเลือกที่จะมองทำให้นัทได้เลือกเดินอย่างมีความสุข ถามว่าอยากไหม เอาจริงมัน15 ปี คบ5 ปี แต่งงาน10 ปี เราได้เรียนรู้กันและกัน มีทั้งสุขทั้งทุกข์ฝ่าไปด้วยกัน แต่มันไม่มีอะไรผิดที่เราจะแยกย้ายกัน มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ อยากให้เข้าใจว่านัทมีความสุข ถามว่ามีน้ำตาไหม น้ำตามันหลายวาระโอกาส ชีวิตคู่ไม่ได้ยิ้มอย่างเดียว มีหัวเราะร้องไห้ วันนี้นัทไม่ได้มีน้ำตา มันมีความหมายดีทุกอย่าง เลยไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่แย่อะไร นัทมีความสุขอยู่ในสถานะปัจจุบัน สำหรับการวางแผนชีวิต ใช้ชีวิตตามปกติ ตามความเป็นจริงใช้ชีวิตง่ายๆไม่ซับซ้อน อยู่กับคนที่เรารัก ทำงานต่อไป มีหลายอย่างที่ต้องทำ ไม่มีอะไรที่กังวล มุมมองความรัก นัทมองว่าความรักเป็นเรื่องที่ดี รักอยู่กับเราตลอดเวลา ถ้าเรารักตัวเอง เราก็สามารถที่จะรักคนอื่นได้ เพราะรักที่ดีอยู่รอบตัวเราเยอะมาก วันนี้นัทอยากบอกว่า อยากขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคน ที่ให้ความรักกับนัท นั่นคือความรักที่บริสุทธิ์ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆค่ะ ทุกอย่างดีเสมอค่ะ รักทุกคนเช่นกันค่ะ สุขภาพมีเนื้องอกค่อนข้างใหญ่ แต่ไม่อันตราย เขายังอยู่กับเรา แล้วนัทผอมเลยจะเห็นค่อนข้างชัด ยังไม่ถึงเวลาที่ผ่า ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ไว้สักระยะที่นัทหมดฮอร์โมน พอถึงเวลานั้นก็ออกได้ค่อนข้างปลอดภัยค่ะ นัทเคยผ่านการทำ IVF เด็กหลอดแก้ว 4 รอบ มันก็เป็นฮอร์โมนที่เราใช้ เราก็มีการปรับอาหาร ทานอาหารที่มีประโยชน์ ปรับการนอน รวมถึงสุขภาพจิตหลายๆอย่าง วงในใบ้ปม มือที่3 นัทมีเรีย อั้มอธิชาติ สรุปแล้วเป็นอย่างไร ตีความหมายได้เป็นภาษาชาวบ้านว่าแบบนี้ ทำอึ้งพอสมควร ขณะที่ก่อนหน้านั้น อั้มอธิชาติเคยออกมาเปิดใจแล้ว งานนี้คนวงในเพื่อนสนิทของอั้มอธิชาติได้ออกมาพูดเชิงบอกใบ้เป็นภาษาชาวบ้านให้ตีความกันถึงสถานะล่าสุดของอั้มนัทว่าแบบนี้ โดยคนในวงในสายสนิทของอั้มอธิชาติไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือมดดำคชาภาที่ส่งตัวอั้มอธิชาติไปทำหน้าที่พิธีกรรายการคชาภาไปหมู่ที่ประเทศอินเดียแทนในช่วงหนึ่งหลังจากพูดเรื่องกรณีอั้มเจนี่ เอภาสินแล้วยังพูดถึงประเด็นเรื่องอั้มกับภรรยานัทมีเรียด้วย มีเนื้อหาว่า ส่วนที่มีข่าวบอกว่าอั้มบอกยังรักกับนัทมีเรีย เขาไม่ได้บอกว่ารัก เขาบอกว่ายังไม่ได้เลิกกัน มีข่าวว่าเขาไปจดทะเบียนหย่า เขาก็ยังไม่ได้ไป รักไหม มีปัญหาไหม ก็คือเขายังไม่ได้จดทะเบียนหย่า ภาษาชาวบ้านเลยแหละ มดดำคชาภา ในฐานะคนที่สนิทกับอั้มอธิชาติ พระเอกชื่อดังได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งผ่านรายการข่าวใส่ไข่ วันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา อั้มเจนนี่ทั้งคู่ไม่กินกันหรอก นอกจากเปี่ยวกันทั้งคู่ ส่วนกับนัท อั้มไม่เคยพูดว่ายังรัก แต่บอกว่ายังไม่ได้เลิก มันไม่กินกันหรอก เจนนี่อินเรื่องพญานาค คือเอพศินเรืองวุฒิก็อินเรื่องพญานาค เรื่องเอเจนนี่ไม่รู้หรอก ให้เขาปฏิเสธของเขาไป เพราะเราไม่รู้ ปฏิเสธก็ตามนั้นอยู่แล้ว แต่อั้มเจนนี่ยังไงมันก็ไม่กินกัน นอกจากมันต้องเปี่ยวทั้งคู่ ถึงจะกินกันได้ นึกออกเปล่า คือต่างคนต่างเปี่ยวทั้งคู่ เหมือนแอปทักษะออนพักสุขเจริญ กับอั้มที่คุยกันได้ทุกเรื่อง